เอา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  ลองมึงดู โอ้มาขึ้นอยู่จังสีเนาะ น่าน ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งหว่านแหคือเก่า น้ำหักจะขุ่นขนาด คลองอันนี้ ปลากระพ่อมีอยู่หัวสัตว์ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นเด้อมื้อนี้เด้อ มาลุ้นน้ำกันเด้อมื้อนี้ มันจะมีป่าอยู่บ่น้ำกับบ่เลิกได้
ว่าจะได้
มองเลิกกับเพียงแอวอยู่นี่ ไอ้ไปเบิ่งดู เอ้ยย่างลงไปเบิ่งจังหน่อยก่อนนะ โอ้โหแม่นบ่มาย่างมอง บ่ตกน้ำบ่เนาะ
แต่ว่าไม่เปิดได้ป่า
ก่อน อืมตึงเติบสามบอล อืม
ตื่นแหดอยมา
วื้อมาแล้วพี่ติ ลองดู ปลาหยัง
คนนี้ไพ่ละคุณ
เฮ้คันไผ่ละแม่นแหละ ปลาข้อเลยคันไผ่ โอ้ไผ่แล้วไผ่แล้วเบิ่งดูลุ้นดูบาดนี้
ลุ้นดูติ
ฮ่า ลุ้นมึงดูลุ้นใกล้ๆเลยมือนี่เพราะว่าน้ำมันน้อยเด้ทางย่าง ย่างเลาะ
เอ้ย
คือเงียบแล้วซะ
หัน
ปลาข้อและบอนดอย โอ้
ทางเห็นปองขาดได้ดิ
โอ้ยยุ้มโลดคันป่องขาด ยุ้มเลยยุ้มซะก่อนอันแล้วอันหาบ่เห็นกันย้อนจังซะแล้ว
ไพ่อยู่นี่
อืม โอ้น้ำบ่ลึกมันไข่ดอกมันหาง่ายอยู่
โอ้ห้อยคุ้ยห้อยตีน
บ่ มันเป็นเลนอยู่บ่
อืม
โอ้
ลม
ลมก็ลมพอดีอัน
มันกระดูกบาดนี่
งมปลาข้อง่ายนี่มันโอเค
โอ้หายากคือยังไง
บ่
ลงจนหอดดินแจ้งอยู่
โอ้
ไฟจวดอยู่นี่นะ
เอามึงดู มันก็อยู่ในหม่องไผ่หั่นแหละ
คือบ่เห็นสั่น จวดขึ้นนี่ตัว ทางไหน แต่ก็มิดแต่สั่น
โอ้ย
ลงห้อยตีนแล้วแล้วเลยอ่ะ
เออ
คือบ่มีสั่น
เว้าบ่ได้แล้ว เล่นกายบ่
บ่นะ
ถ้ามันเจ็บใครอยู่ลูกแห่
มันบ่เกียบนั่นได้อยินนี่
ลูกแห่เจ็บ
เป็นลุกเป็นโน่นอยู่นี่
อืมให้เป็นลูกเป็นโน่นนี่โอ้ย เอา ลองดูปลาดุก
ที่ไหนเราบอกจับ
ปลาดุกอันนี้พ่อบอน ไว้ ระวังได้ โจมแขนเมื่อได้ เอาแล้วพี่ปลาดุก
ปลาดุกวะบ่แม่นปลาปลาโค
อันไฟเนาะ เอาลองเบิ่งหาเบิ่งอีก เผื่อมันยังอยู่
ไปจังไหน
ปลาดุกมันบอกว่า ไปไม่ได้เด้คันไผ่มองเก่ามันเป็นปลาดุกเด้ คันไผ่เล่นมันจะเป็นปลาข้อ
ประเดี๋ยวมันไพ่อยู่พี่เนาะ
อืม เอาลองเบิ่ง
ปลาดุกวะ
ได้ปลาดุกแล้วตัวนึงแล้ว เอา
อ่า
เอาเบิ่งสั่นตัวที่สอง <laughs> ปลาข้อน้อยบ่โอ้ยน้อยก็เอา
อืม
บาทละสองตัวนี่มันดีเลยเด้
มันผสมมันบอนนี่นะอยู่นี่
โอ้ย น่ะ น้อยก็เอา
โอ้ยใส่น้ำตีนแห่บัด
บาทละตัวสองตัวนี่ปะโท ดีแล้ว
ไม่ทั้งนั้นบัด
อืม เฮ้ย
นั่นน่ะ
อันนี้โอ้ยปลาคนโอ้ยไฟซับบ้าเกือบโอ้ถือว่าไวเติบ
โอ้โห
ถือว่าไวเติบว่ะคุบป่า โอ้
เกือบรอดตัง
ข้าแม่นันตาล อันนั้นเราเป็นลุดมือไปเลยวะ ตาช่วย
โมเมนปลาตัวนี้บ่อนโมเมน
อืม
ถ้าว่าแมน
ตัวที่สองแล้วอันนี้
เดี๋ยวมากินกันนะ
ไว้มันก็มึงอีก
ขามีสาม
เผื่อมีอีก โอ้
ฟุกดิ
ฟุมันฟุกเห็นเนาะ
เอาลูกฟุกบ่ โอ้ ทางพี่ละ
อะเดี๋ยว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 
งุ้มหมดรถอ่ะเดี๋ยวนี้
งมเอางมเอา
มันเนี้ยเงี้ยก็ต้องกระเดียดได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันคือสิตัวใหญ่เลยมันไพ่แบบนี้
ทับดินมันหล่ม
มุดได้ไหม
มันก็งามอยู่ตรง
ลูกแล้วเขาบอกว่าลูก คือบ่เห็นสับเดียว
ห่วยสร้างเว้าเด้
ปลาไม่ได้ลังหีเนาะ
<laughs> ป่าเป็นอันหลังแห่
มันเพื่อเหียไปที่
โอ้ย ป่ามาเล่นแห่บ่เอาอีกแล้วป่าตัวนี้เอา คุณน่ะแห่น้อย
โอ้ยมาพี่เร็ว
อืม
เนาะ ย่านแม่นอยู่ดอกเดียวเว้ย บ่เห็นไหม ไพ่หน้าไพ่หลังอยู่นี่แหละ
มุ่นขี้ตุ่ม
มักที่เห็นมันจะไปใส่กันเนี่ยมันไพ่อยู่กลางแห่ฮะ
เฮ้ยจ้างงุ้มสร้อยอยู่บ่
โอ้ได้ปลาเสื่อมบ่นะ โอ้ ได้ปลาเสื่อมบ่เฮ้ยเอา
เอาบ่เห็นดีๆได้เบียวเว้ย สิไว้ปานนั้นบ่เฮ้ย โอ้
ไม่หยัง
ขึ้นทางหลังแล้ว
เอาหาดี ปีนไปปีนมา จนนั้นมันก็อยู่แล้วมันเมื่อยแล้ว
จุด
หาดี หยุดเลย เนาะมาเบิ่งดูบาดนี่โตซ้ำใด
อ่าได้ลุ้นน้ำหมูเลยตี้มือนี้ตี้
อ่า เบิ่งดู
บ่ใหญ่หวะ
หาดีโอ้ยก็ถือว่าใครได้รุ่นนี่
โอ้ยกระสุนมันม่วนเนาะ
อ่า โอ้
คือบุตักก็เต้
โอ้ใหญ่เติบบ่น้อยดอกป่ารุ่นนี่
อ๋อมีปัญหา
อืม โอ้ยอย่ายกคักหลายเวนบ่ <laughs> แต่ช่วย อืม โอ้ยโอ้ยบ่อยู่ ต้องรักแปดขึ้น เอาไปเบิ่ง ผู้นั้นก่อนบาทนี่ อืม
เพราะมันบ่มีน้ำ
ปลาดุก
ตัวนึงมันอยู่ตัวหน้าค่อยได้เห็น
อืม ปลาดุกเอาตัวใหญ่เอา อันน่ะ ปลาดุกประตูงามได้อยู่นี่ หรือมันได้กินอิ่มบ่ห หัวอาหารมันหลายอยู่นี่ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ตัวอ้วน
แล้วสิว่ามันจะจิ้งน้ำสองเลยเนาะ
อืม
โอ้จิ้งหาเอาน้ำสองกันได้เนาะ โคตรรวดเลย
พุ่นน่ะ
อ่า
ตัวปลาดุกโอ้
โอ้ตัวปลาดุกไหม
เออ บ่ได้น้อยได้ ปลาดุกอันนี้เอาบ่อน
กระบอนอยู่ในหัน
แม่นอ่ะโอ้ยแม่นแล้วซั่น บ่แม่นปลาข้อ
โอ้ครับปลาข้อเขาก็ใส่เนาะปลามันออกมาพี่เนาะ
เออ เอา